เบอร์หนึ่งพรีเมียร์ลีก จานลุยจิ ดอนนารุมม่าสวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของจานลุยจิ ดอนนารุมม่าครับกับค่าเหนื่อยนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ประเคนให้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับของเวทีพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันอยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง awaygoal ด้วยและที่สำคัญครับ พี่ๆท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ที่ช่องมีปุ่ม Super Thanks แล้วสามารถ donate ให้กันมาได้ และสุดท้ายครับคิดว่าดอนนารุม่าครับคุ้มไหมกับค่าเหนื่อยระดับนี้ก็แฟนๆซิตี้คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับ อย่างที่ทราบกันครับว่าดอนนารุม่านะครับย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์เซ็นสัญญาทั้งหมด ห้า ปีครับ บวกออปชั่นอีก หนึ่ง ปี ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ อยากรู้ว่าตัวเลขที่แมนซิตี้เนี่ยจ่ายเป็นค่าเหนื่อยนะครับให้กับดอนนารุม่าเนี่ยตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับดอนนารุม่าเนี่ยทุกๆในเรื่องของการย้ายทีมดอนนารุม่าจะมีปัญหาเรื่องของค่าเหนื่อยเสมอ ซึ่งในตรงเนี้ยผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา เพราะว่าถ้าดอนนารุม่าเนี่ยเป็นนักฟุตบอลนะครับที่มองเรื่องเงินมาก่อนจริงๆเนี่ยผมว่าไอ้ข่าวพวกเนี้ยสำหรับดอนนารุม่ามันต้องมีทุกปี เพราะต้องไม่ลืมว่าโอเคดอนนารุม่าเนี่ยครับเขาได้อยู่กับเอซีมิลานนะครับได้อยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงทั้งสองทีมเนี่ยผมว่าสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับดอนนารุม่าได้นะครับในหลักที่เยอะกว่าประตูคนอื่นแน่นอน ดังนั้นถ้าสำหรับผมผมไม่รู้สึกว่าดอนนารุม่าเป็นนักเตะที่มองเรื่องเงินสำคัญกว่าการลงเล่นนะครับการเล่นฟุตบอลผมไม่รู้สึกอย่างนั้นเนี่ยผมอยากให้ดูในเรื่องของข้อมูลตรงนี้นะครับนี่คือข้อมูลของผู้รักษาประตูนะครับที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกนะครับอ่า top ยี่สิบเนาะ top ยี่สิบตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับดอนนารุม่าอยู่อันดับสี่กับเปแอเชนะครับรับอยู่ราวๆ สองแสนสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ตัวเลขนะครับอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับตัวเลขมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใกล้ใกล้เคียงกันขนาดนั้นแต่ว่ามันจะ diff อยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าผมว่าตัวเลขมันเจอจะอยู่ประมาณนี้แหละสำหรับดอนนารุม่าซึ่งแน่นอนครับตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันก็สูงในระดับหนึ่งแล้วนะแต่ถามว่าด้วยเกรดของดอนนารุม่านะครับด้วยวัยด้วยดีกรีเนี่ยถามว่ามันสูงได้มากกว่านี้ไหมเราก็ต้องยอมรับว่ามันได้มากกว่านี้นะครับดอนนารุม่าตอนนี้ในสายตาผมมองว่าไม่รู้นะคนอื่นหรืออะไรแต่ว่าในสายตาผมเขาคือเบอร์อ่ะเอาง่ายๆเลย top three นะครับของโลกผมใช้คำนี้เลย top three ของโลกแล้วด้วยวัยด้วยฝีมือด้วย รางวัลส่วนตัวนะครับพวกเนี้ยผมว่าสำหรับผมผมให้เขาหนึ่ง หนึ่งในสามของโลกแล้วแต่ว่าจะเด่นกว่านี้มากขึ้นจะเป็นแบบเบอร์หนึ่งจริงๆเนี่ยแบบโอ้โหต้องยกให้เนี่ยผมว่านี่แหละนะครับการมาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ณตอนเนี้ยผมว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วถามว่าจำนวนที่ปารีสให้เนี่ยอย่างที่บอกคือมันสูงในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมถูกต้องครับถามว่าตัวเลขที่ผมมองว่าณตอนเนี้ยดอนนารุม่าอยากได้จริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมมองว่าตัวเลขอะดอนนารุม่าอยากได้แตะนะราวๆ สามแสน ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์ซึ่งจะใกล้เคียงรุ่นพี่อย่างมานูเอล นอยเออร์กับแยนโอบลักนะครับพอตัวเลขที่ดอนนารุม่าต้องการเนี่ยมันสูงระดับนั้นมันก็ไม่แปลกนะครับที่เปแอสเชที่มีเงินถุงเงินถังอ่ะยังยังถึงขั้นต้องแบบ say goodbye ใส่ Converse แยกจากกันน่ะนั่นหมายความว่าตัวเลขที่ดอนนารุม่าต้องการนะครับเป็นตัวเลขที่เราก็ต้องยอมรับว่าขนาดเปแอสเชจ่ายไม่ได้นะครับมันต้องเป็นตัวเลขมหาศาลแน่ๆทีเนี้ยถ้าเรากวาดสายตาดูเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าบนโลกนี้นะครับมีไม่กี่ทีมหรอกที่จ่ายให้กับดอนนารุม่าได้นะครับอ่ะแน่ๆมันก็คือทีมระดับ top top ของยุโรปนะครับมันก็มีไม่กี่ทีมแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือในซาอุซึ่งถ้าเราดูใน rate ซาอุเนี่ยสูงสุดสำหรับผู้ผู้รักษาประตูนะครับยังอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เลยดังนั้นเนี่ยโอ้โหการที่ดอนนารุม่าจะไปเล่นที่นั่นเนี่ยผมว่าอย่างเต็มที่นะครับมันก็คือบวกลบอยู่นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากไม่ไม่ไม่น่าถึง สามแสน ผมมองอย่างนี้นะบวกกับตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากไปที่ซาอุอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกระโดดเข้ามาคว้าตัวดอนนารุม่าแล้วก็ต้องใช้คำว่าผมว่าปิดดีลในแบบแป๊บเดียวนะครับเพราะพอมีข่าวกับแปเชเนาะดอนนารุม่าปุ๊บอีกประมาณผมว่าไม่เกินอาทิตย์อะหลังจากนั้นเนี่ยเอเย่นออกมาปล่อยข่าวออกมาแถลงเสร็จสับเลยทุกอย่างเรียบเรียบร้อยเลยซึ่งผมมองว่าณตรงเนี้ยดอนนารุม่าน่าจะคุยกับซิตี้แล้วนะครับแล้วก็เชื่อลึกๆว่าซิตี้แค่รอจังหวะในการปล่อยตัวเอเดอร์ซอนออกให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ต้องไม่ลืมว่าเอเดอร์ซอนเนี่ยมีค่าเหนื่อยที่สูงประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับเอเดอร์ซอนย้ายไปเฟเนบาเช่ก็มันเหมือนเป็นการเดินหน้าเต็มตัวนะครับในการคว้าตัวจานลุยจิ ดอนนารุม่าซึ่งผมว่าในเรื่องของ detail ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าดอนนารุม่าเนี่ยน่าจะรับกับซิตี้นะครับแล้วก็ซิตี้น่าจะจ่ายเต็มที่เนี่ยค่าเหนื่อยอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งพอไปดูตัวเลขจริงๆเนี่ยณตอนนี้นะครับที่ออกมาเป็นเป็นอย่างนั้นจริงนะครับตี้เนี่ยให้ดอนนารุม่านะครับในค่าเหนื่อยเนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่คือ fix ไว้เลยนะครับแต่ว่ามีโบนัสโบนัสอยู่ราวๆ หกหมื่ นสองพันห้าร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยต่อ week นะครับ ดอนนารุม่าจะได้ราวๆ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับ แต่แต่แต่ถามว่าเยอะขนาดที่แบบโอ้โหเวอร์วังอลังการไหม ในส่วนตัวผมผมว่าไม่ เพราะอะไรครับ ไอ้ rate สามแสนเนี่ยมันยังน้อยกว่าดาวิดเดเกียนะครับที่ได้กับแมนยูตอน peak ๆเนี่ยเดเกียได้อยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมันยังเป็นตัวเลขที่เราพูดตามตรงว่ายังห่างเยอะนะกับดอนนารุม่านะครับนั่นหมายความว่าตัวเลขเนี่ยที่ซิตี้นะครับยื่นให้ดอนนารุม่าแล้วดอนนารุม่าก็รับเนี่ยในส่วนตัวผมผมมองว่ามันเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลแล้วก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ทุกปอนด์ทุกแบบโอ้โหไม่มีอะไรจะคุ้มกว่านี้แล้วนะครับการที่ดอนนารุม่าได้ rate อยู่ประมาณ fix ไว้อยู่ สองแสนห้าหมื่น บวกโบนัสนะครับต่อสัปดาห์อยู่ สามแสน นิดๆเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เฮ้ยผมว่าดอนนารุม่าก็ happy ในทางกลับกันแมนซิตี้เองก็ happy เช่นกันถามว่าทำไมอย่างที่ผมบอกครับต้องไม่ลืมว่านี่คือผู้รักษาประตู top three ของโลกนะครับทุกอย่างผ่านการพิสูจน์มาหมดแล้วนะครับผลงานแชมป์รางวัลส่วนตัวรางวัลทุกอย่างของผู้รักษาประตูเนี่ยดอนนารุม่าก็ได้มาเกือบหมดแล้วดังนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวเลขที่ดีเกินคาดดีไม่ดีนะผมถ้ามองลึกๆนะอาจจะคุ้มด้วยเพราะอะไรเพราะซิตี้เนี่ยมีนักเตะที่จ่ายใน rate แบบเวอร์วังอลังการเนี่ยจริงๆไม่กี่คนนะครับเทียบกับผู้เล่นในทีมเนี่ยคนที่เยอะที่สุดก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับส่วนคนอื่นๆก็อยู่ใน rate นี้เดียวกันหมดซึ่งอย่างที่ผมบอกถ้าเรามามองในเรื่องของความสำคัญนะครับของดอนนารุม่านะตอนเนี้ยมาเรื่องของการเป็นประตูมือหนึ่งมาเรื่องของการเซฟประตูเนี่ยจำนวน สามแสน ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เฮ้ยถูกนะครับกับหน้าที่ที่ดอนนารุม่าต้องรับผิดชอบสิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามนะครับแฟนซิตี้ถามกลับกันก็คือเฮ้ยคิดเห็นกันอย่างไรกับดอนนารุม่านะครับแล้วก็ตัวเลขที่ซิตี้ให้ตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่ามันมากเกินไหมคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับถ้าเราดูจากเกมที่ดอนนารุม่าเปิดซิงในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับลงเล่นนัดแรกให้กับซิตี้แล้วอ่ะผมว่ามันมันเป็นอะไรที่สุดท้ายซิตี้ก็ไม่ได้เคอะเขินนะกับการมีดอนนารุม่าเป็นประตูมือหนึ่งนะครับวิธีการเล่นการบิวอัพเกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะผมว่าตลอดเกม เก้าสิบ นาทีกับแมนยูเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับกับการมีเอเดซอนใน detail อ่ะมันมีนะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเราดูจากภาพรวมอ่ะผมว่าสุดท้ายอ่ะการได้ดอนนารุม่ามานะครับมัน เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มันเป็นเรื่องของการต่อยอดนะครับความสำเร็จของซิตี้ที่ในเมื่อวันนี้มันต้องสานต่อมันต้องสร้างใหม่การที่คุณมีผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้นะครับหันหลังไปเนี่ยไม่เสียประตูแน่นอนอุ่นใจได้อย่างนี้ผมมองว่าในเรื่องของการสานต่อการสร้างทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับแฟนๆเรือใบสีฟ้านะครับของซิตี้ก็คิดเห็นกันอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่ารู้สึกยังไงกับดอนนารุมม่าก็เม้นต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ ผม บี เอ็ม ครับต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ